หลักการเพิ่มยอดวิว YouTube ที่หลายคนมักเข้าใจผิด
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เดี๋ยวเรามาดูหลักการเพิ่มยอดวิว YouTube กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เบื้องต้นนะ แม่ผมเนี่ยแหละครับ คุณล้วงควงตะหลิวนะชอบทำอาหารมากๆเลยนะแล้วก็แกเนี่ยทำน้ำพริกกะปิอร่อยมากๆเลยนะครับคำถามของผมก็คือว่า ถ้าวันไหนเนี่ยที่แม่ผมคุณล้วงควงตะหลิวเนี่ยเขาทำน้ำพริกกะปิ เราควรจะไปซื้ออะไรมากินคู่กับน้ำพริกกะปิดีครับ ผมนะเดาได้เลยนะว่าพี่น้องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องตอบว่าแน่นอนสิครับน้ำพริกเนี่ยก็ต้องคู่กับผักสดนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นถั่วแตงกวาหรืออะไรเอ่ย แล้วก็มีน้ำพริกที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูนั่นเอง นะแล้วตรงนี้นะครับมันเกี่ยวอะไรกับการเพิ่มยอดวิวเหรอมันเกี่ยวสิครับผมก็คือการที่เราทำคลิปแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นแนวทางที่มันสอดคล้องกันเมื่อไหร่ ผลที่เกิดขึ้นมันก็จะดีแน่นอนนะยกตัวอย่างเช่นนะครับผมนี่อันนี้เป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับผมพี่อมาพรนะผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับผมจากช่องอมาพรนั่นเองนะครับคือพี่เขาเนี่ยนะได้ทำคลิปนะครับเมื่อ 11 เดือนที่แล้วเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับแมว เสร็จแล้วเนี่ยครับไปทำคลิปเกี่ยวกับกล้วยน้ำว้าต่อ นะคำถามคือคนที่มาดูคลิปของพี่อมาพร นะก็คือคนที่ชอบแมวใช่ไหมครับเขาถึงมาดูคลิปแมว แต่คลิปต่อไปเนี่ยพี่เขาดันไปทำกล้วยน้ำว้า แบบนี้คืออะไรครับ แบบนี้ก็แสดงว่าเราสูญเสียโอกาสนะครับในการที่คนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปเราแล้วที่เขาชอบแมว นะครับและเขาจะดูคลิปเราต่อไป เพราะว่าคนที่ชอบแมว ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องชอบกล้วยน้ำว้าใช่ไหมครับผมนี่แหละครับผมที่หลายคนเข้าใจผิดก็คือหลายคนนะครับไปทำคลิปโดยที่ ไม่ได้วางแผนอย่างชัดเจนว่าช่องของเรานะจะมีการโฟกัสเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับหลักการของผมอันนี้ผมว่าสำคัญมากๆเลย ก็คือเราจะต้องทำคลิปที่มันมีเนื้อหาแนวทางเดียวกัน นะอย่างเช่นพี่อมาพรเนี่ยทำคลิปเรื่องแมวเสร็จปุ๊บ คลิปต่อไปเราก็จะต้องต่อด้วยเรื่องแมวแบบนี้มีโอกาสที่จะได้ เพิ่มยอดวิวแน่นอนเพราะว่าคนที่ชอบแมวเสร็จปุ๊บเห็นคลิปแมวต่อเขาก็มีโอกาสที่จะดูคลิปต่อ คลิปต่อไปเราก็ลงแมวตัวนี้อีกก็มีโอกาสดูอีกคลิปต่อไปลงแมวตัวนี้ก็มีโอกาสดูไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเอ๊ะอันนี้แมวหรือหมาครับเนี่ยนะเห็นไหมครับผมตรงนี้นั่นแหละครับผมหลายคนเนี่ยเรียกได้ว่าศัพท์วัยรุ่นแถวบ้านผม เรียกได้ว่าลงคลิปสเปะสปะ แบบนี้คนดูก็จะเกาหัวสิครับว่าเอ๊ะชอบแมวแล้วกลายเป็นกล้วย กล้วยเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้ว่าจะชอบกล้วย กลายเป็นเตะตะกร้อซะงั้น เห็นไหมครับผมแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะได้ยอดวิวผมว่าลดน้อยลงแน่นอนนะครับผมนะหลักการของผมนะครับก็คือให้เราทำคลิปให้มันเป็นเนื้อหาแนวทางเดียวกัน ข้อดีมันจะมี2เรื่องนะครับผม ข้อดีแรกก็คือดีสำหรับกลุ่มคนดูในช่องของเรา เพราะว่าเขาเนี่ยจะจำเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เขาจะรู้ทันทีว่าเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นผู้ชื่นชอบในเรื่องอะไร ถ้าเราโฟกัสในแนวทางเดียวกันนะ แล้วก็สำคัญต่อมาก็คือว่าเมื่อเขาจำเราได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเราจะสร้างตัวตนได้ ในอนาคตนะครับผม ถ้าเขาจำเราได้ว่าเราพูดทุกเรื่องที่เกี่ยวกับแมว ในอนาคตเนี่ยถ้าเราขายของหรือสินค้าที่เกี่ยวกับแมวแล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสจะขายได้มากขึ้น เพราะคนดูเชื่อแล้วว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ที่รอบรู้ในเรื่องของแมวนั่นเอง นะแล้วก็ทำแบบนี้เนี่ย นอกจากส่งผลดีกับเรื่องของคนดูแล้ว ก็ยังส่งผลดีกับเจ้าตัว AI ของ YouTube ด้วยนะครับผม ก็คือ AI เนี่ยก็จะเข้าใจทันทีเลยว่า ถ้าช่องนี้ทำคลิปเมื่อไหร่ ก็จะต้องเอาคลิปเนี่ยไปส่งให้กับคนที่ชื่นชอบแมว หรือคนที่ดูคลิปแมวดูนั่นเองนะครับ ก็คือการส่งคลิปให้กับคนดูได้ตรงกลุ่มมากยิ่งขึ้น เมื่อตรงกลุ่มแล้วเราก็มีโอกาสที่จะเพิ่มยอดวิวของ YouTube นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อแรกที่หลายคนมักเข้าใจผิดนะ ระหว่าง 3 คลิปนี้ พี่น้องอยากหยุดดูคลิปไหนมากกว่ากันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อมะละกอ 3 เทคนิคในการเลือกซื้อมะละกออย่างไร กินแล้วอร่อย
เรดค่ะ
3 เทคนิคเลือกซื้อมะละกออย่างไรให้กินแล้วอร่อย คลิปที่ 1 คลิปที่ 2 หรือคลิปที่ 3 พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยครับ ระหว่าง 3 คลิปที่พี่น้องได้ดูไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาขยายความทีละคลิปเลยนะ คลิปแรกครับผม พี่น้องดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นคลิปที่ผมเนี่ยก็เปิดคลิปมา แล้วก็พูดแนะนำตัวก่อน สวัสดีครับ ผมมาจากช่องอะไรชื่ออะไร นะครับ ซึ่งการทำแบบนี้ในยุคนี้เนี่ยนะก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นการทำที่อาจจะทำให้เรามีโอกาสได้ยอดวิวลดลง เพราะว่าคนดูยุคนี้ค่อนข้างใจร้อนนะครับพี่น้องนะถ้าเขาเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้เนี่ยภายในประมาณ 3 วินาที คนดูก็มีโอกาสที่จะปัดหรือปิดคลิปทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับพี่น้องไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตอนเปิดคลิปหวัดดงหวัดดีอะไรถ้าจะไปทักทายอย่างไรก็ไปทักทายตอนที่เข้าเนื้อหาแล้วนั่นเองนะครับผม นะแล้วก็อันที่2นะครับผมอันที่2ก็ทำได้ดีขึ้นใช่ไหมคลิปที่2ก็คือว่าเปิดคลิปมาผมก็บอกคนดูทันทีเลยว่าคนดูจะได้วิธีการเลือกซื้อมะละกอนั่นเองซึ่งก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมแต่มันยังไม่ดีที่สุดเพราะว่าฟังแล้วเนี่ยนะมันก็จะคล้ายๆกับคลิปคนอื่นทั่วๆไปที่เขาพูดแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งแตกต่างจากคลิปที่3นะครับผมก็คือ นอกจากบอกว่าคนดูจะได้อะไรจากคลิปนี้แล้วนะยังมีการเพิ่มอุปกรณ์ก็คือมะละกอจริงๆประกอบฉากมาด้วยนะพอดีซื้อมาเมื่อวานพอดีเลยเอามาปอกแล้วมาใช้เลยนะครับอันนี้แหละครับผมจะทำให้คนดูเนี่ยนะครับรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นรู้สึกสนุกนะครับรู้สึกอินไปกับเนื้อหาของเรามากยิ่งขึ้นนะจากประสบการณ์ของผมนะครับถ้าเราทำแบบที่3ก็คือบอกคนดูว่าเขาจะได้อะไรพร้อมทั้งมีอุปกรณ์ประกอบฉากเมื่อไหร่ นะครับแบบนี้นั่นแหละครับผมก็มีโอกาสที่คนดูนะครับจะหยุดนิ้วดูมากยิ่งขึ้นโอกาสปัดคลิปทิ้งก็จะน้อยลงนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยแหละครับผมก็เป็นปัจจัยข้อที่2นั่นเองนะครับก็คือเรื่องของการเปิดคลิปนะ อันนี้ผมขอสรุปเลยนะครับภายใน3วินาทีพูดคลิปเปิดคลิปเมื่อไหร่ เราต้องบอกคนดูว่าเขาจะได้อะไร เพื่อที่ว่าจะหยุดนิ้วให้เขาดูต่อไป แล้วถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือควรจะมีอุปกรณ์ประกอบฉาก ที่สื่อถึงเนื้อหาในเรื่องนั้นที่เราจะเล่าด้วยนั่นเอง นะครับผมแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งอันที่เรียกได้ว่ามีผลต่อการเพิ่มยอดวิว YouTube มากๆเลยนะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึงอันนั้นนะครับผมพี่น้องท่านไหนที่ มีเป้าหมายอยากจะมีรายได้จาก YouTube นะครับแต่นะครับยังยืนงงในดงกล้วยอยู่นะครับผมว่าคนตัวเล็กอย่างเรา นะที่ไม่มีแต้มต่ออะไรเลยทั้งเรื่องของฐานะเงินทองหรือว่าหน้าตรงหน้าตาหรือว่าความสามารถอะไรโดดเด่นเราจะมีรายได้ได้อย่างไรนะครับผมมีโปรแกรมพี่เลี้ยงปั้นช่องอยู่นะครับที่ผมจะช่วยในการวิเคราะห์ตัวตนให้ว่าพี่น้องจะทำช่องอะไรดีที่มีโอกาสจะมีรายได้ได้มากที่สุดนะครับถ้าไหนสนใจก็สามารถทักมาคุยกับผมได้ที่ LINE ที่ชื่อว่า @เสก YouTube ได้เลยนะครับนะผมจะช่วยพี่น้องตั้งแต่การวิเคราะห์ตัวตนจนกระทั่งมีรายได้จาก YouTube นั่นเองนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับต่อมาอันที่3นะครับผมสำคัญไม่แพ้กันก็คือ นี่นะครับผมต่อยอดจากอันที่2นะครับ ก็คือเรื่องของหน้าปกคลิปนั่นเองนะอันนี้ผมให้พี่น้องเลือกดูนะครับระหว่าง3รูปนี้หมายเลข1แล้วก็หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3ถ้าพี่น้องเห็นหน้าปกพร้อมๆกัน ตาของพี่น้องเนี่ยจะหยุดดูที่หมายเลขอะไรครับผม นะซึ่งจากประสบการณ์ของผมนะครับตาของเราก็จะหยุดดูในหมายเลข3นะเพราะอะไรล่ะครับอาจารย์เพราะว่ามันมีเหตุผลดังนี้นะครับผม นะในหน้าปกคลิปของเราเนี่ยสำหรับผมนะ ควรจะประกอบไปด้วย3องค์ประกอบหลักๆก็คือ 1ก็คือควรจะมีหน้าเราด้วยให้เห็นแบบชัดๆถ่ายแบบครึ่งตัว นะครับหรือว่าถ้าไม่ครึ่งตัวไม่ได้ก็อาจจะเล็กลงหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร นะครับเป้าหมายหลักที่เห็นหน้าเราคือเราจะต้องสร้างตัวตนให้คนจำเราให้ได้นั่นเองนี่คือข้อแรกนะครับ และข้อที่2นะครับผมก็คือจะต้องมีข้อความ นะเพราะว่าคนดูเห็นข้อความแวบเดียวเนี่ย เขาจะได้รู้ทันทีเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะเรียนรู้หรือเปล่าหรืออยากจะรู้หรือเปล่า จะทำให้คนดูหยุดนิ้วมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อันที่3สุดท้ายก็คือว่าจะต้องมีรูปภาพประกอบด้วยนะครับเป็นการทำให้คนดูเข้าใจว่าคลิปนี้มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรอันนี้ก็คือมะละกอนั่นเอง นะครับผมอันนี้ก็คือองค์ประกอบของหน้าปกคลิปที่จะทำให้คนหยุดนิ้วดูซึ่งจะส่งผลต่อทำให้เรามีการเพิ่มยอดวิว YouTube มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม นะสรุปนะครับผมการเพิ่มยอดวิว YouTube นะที่หลายคนมักเข้าใจผิดก็คือในเรื่องของการโฟกัสเนื้อหาอย่าลืมนะครับถ้าเราทำน้ำพริกแล้วสิ่งที่ตามมาจะต้องเป็น ปลาทูหรือผักสดก็คือเนื้อหาจะต้องสอดคล้องกันนั่นเอง นะแล้วก็การเปิดคลิปนะครับผมไม่ต้องมาสวัสดีอะไรให้เสียเวลาแล้วนะ3วินาทีต้องบอกคนดูเลยว่าเขาจะได้อะไร แล้วก็อย่าลืมหาอุปกรณ์มาประกอบฉากด้วยแล้วก็สุดท้ายนะครับผมหน้าปกคลิปประกอบด้วย3องค์ประกอบก็มีหน้าเราเพื่อสร้างตัวตน มีข้อความเพื่อหยุดนิ้วคนดู แล้วก็มีรูปภาพนะครับที่สื่อถึงเนื้อหาในคลิปด้วยนั่นเอง นะครับผมนะสุดท้ายนี้ครับผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่อยากจะซื้อ ของขวัญปีใหม่นะครับผมฝากญาติพี่น้องหรือใครก็ได้ที่ทั้งดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยด้วยนะครับพอดีพี่สาวผมเนี่ยนะครับขายซาลาเปาอยู่แบรนด์คุณล้วงควงตะหลิวก็คือแม่ผมนั่นเองนะเป็นซาลาเปาแนว plant-based ที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้หมดเลยนะยกตัวอย่างเช่นไส้แอลมอนด์ช็อกโกแลตมันโถผักชีลาวฟักทองญี่ปุ่นเม็ดบัวไส้เห็ดไส้ถั่วลูกไก่ นะซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็คือพี่น้องจะซื้อกี่ลูกก็ได้นะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยผมก็จะมอบเจ้าตัว e-book สอนตัดต่อ CapCut ซึ่งปกติมีมูลค่า490 บาทเดี๋ยวผมจะมอบให้ฟรีเลยนะพี่น้องสามารถทักไปได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงนั่นเอง นะครับผมสามารถส่งในทั่วประเทศไทยเลยครับผมนะฝากเป็นของขวัญปีใหม่หรือเป็นของขวัญให้กับผู้ใหญ่ได้เลยอร่อยแถมดีต่อสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดี นะหรือว่าทำช่องแล้วไม่โตอย่างไรไม่มีรายได้อยากจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างไร พี่น้องก็ทักมาคุยกับผมได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @เสก YouTube นั่นเองนะครับผมตัวนี้ทักมาคุยกันได้เลยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะแฝงไปด้วยบทเรียนราคาแพงเสมอ นะครับพี่น้องอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีรายได้พี่น้องก็จะต้องกล้าที่จะลุยในการทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับทั้งการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำด้วยนะเราถึงจะรู้ว่าอะไรที่มันเหมาะกับตัวเรานั่นเองครับนะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไรนะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลยทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจานเพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J11 เป็นไมค์ไร้สายนะใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณ5เมตรเสียงยังชัดอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลยโบ๊ะเสียบกับ USB เสียบไปชาร์จเสร็จแล้วจบแล้วตัวนี้ J11 นั่นเองพี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ พี่น้องดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ ท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไรผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเราก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับลงมือเฮ็ด